ขอบพระคุณแม่เอจ้า ผลไม้เราก็เหลือ10ตะกร้านะคะ
หมดเลย
เอาลงแต่ละกองก่อน มีมีด ปาดมา ขอบพระคุณแม่เอนะคะมาลุ้นของฝากด้วยกันนะคะ
ไม่รู้วันอะไร
วันหลายแห้ง
นั่น
ออกทูบ มีอะไรบ้างในของฝากนะคะ เป็นฝากอีหยังมาให้
ห่ออย่างดีเลย
ฮะ
ห่ออย่างดีเลย
ห่อย่างดี ขอบพระคุณของฝากจากแม่เอจ้าขอให้แม่เอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองจ้า ขอบคุณสำหรับของฝากมีอย่างแน่นอ เพิ่นมีซื้อเพิ่นว่ามีซื้อติดไว้อยู่
ของฝากกล่องนี้ฝากแจกเพื่อนๆชาวช้าง ให้แบ่งกันนะคะ เป็นของกินมีป๊อปคอร์น เคลือบคาราเมล9ถุง มี หมอยฟู หมูฝอย
อหยัง หมอยฟู
หมอยฟู1ห่อ1กล่อง หมูฝอยเว้ย
อหยังหมอยฟูหมอยฟู อหยังหมอยฟูมันสิมีอยู่แต่เนาะหมูฝอย
หมูฝอย ยัก
ผู้ใดสิกล้ากิน ฮะผู้ใดสิกล้ากินหมอยฟูเพิ่นว่า
หมูฝอย โอ้ย น้ำพริก หนังไก่กรอบ2กระปุก มีน้ำพริก ปลาสลิด8กระปุก ขอบคุณแม่เอคร
ขอบพัระคุณแม่เอค่ะ
บ หมอยฟู
เคยกินบ่พี่น้อง
หมูฝอย นี่ น้ำพริก นางงาม มี2กระปุกคิดก่อน
แต่ เพิ่นอันเขียนน้ำลายมาอยู่ว่าให้อันนั้น
น้ำพริกไก่กรอบ
<laughs> สิกล้ากินเนาะพี่น้องให้คนหัวน้ำอันอิหยังก็หมูฝอยโอ้หมอยฟู <laughs> กล้ากินเนาะผู้ใดกล้ากินนะ
ไอ้แรกตัวนี้
ขอบคุณแม่
หมูแปรรูปปรุงรส
ขอบคุณนะคะของฝากนะคะ
อันนี้นางงาม น้ำพริกปลาสลิดตัวนี้น้ำพริก
น้ำพริกปลาสลิด
น้ำพริกปลาสลิด
<laughs> อ่านได้ทั่ว ขอบคุณนะคะ
เอา อันนี้เก้า
เดี๋ยวต้องไปเช็คออกก่อน ว่าจักอันจักอัน นั่นเด้เพิ่นเขียนไว้มีรายละเอียดอยู่เลย
มีรายละเอียดรู้เรียบร้อยเลย
เออเดี๋ยวจังค่อยเช็คออกว่าให้ผู้ใดแน่แล้วก็เหลือแจกตัวใด เพิ่นก็บอกไว้อยู่
นี่น้ำพริกหมอยฟู
<laughs> อุ้ยเป็นตาแซ่บตัวน่ะกินกับข้าวเจ้าเนาะคือสิแซ่บ
โอ้เคลือบคาราเมลเป็นตาแซ่บเลยสำหรับป๊อปคอร์น
อิหยัง ป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมล
ความเคลือบคาราเมลนะครับ ครบอยู่ดอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 9อัน นี่ก็เก้า
<laughs> ขอบคุณของฝากจากแม่เอนะคะ1กล่องผ่านไป และอีกกล่องหนึ่งนะคะ โอ้ยคนอ่านก็อ่านโพด
เอาอ่านถือไว้นั่นละ
อ่านถูกติ
ไม้ผู เอาเสร็จหนึ่งกล่องแล้วนะครับขอบคุณแม่มากๆครับ
นี่อีกกล่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณต้นย่า
เอาเปิดกล่องนี้
<laughs> น้ำพริกเป็นตาย่านแต่เนาะข่อยสิกล้ากินบ่ล่ะพี่น้อง ข่อยก็บ่กล้ากินเด้อ
กินโลดแซ่บคือหยังนี่ <coughs> อ่านรายละเอียดก่อน
อย่าแกะออกบางอันเพิ่นก็สิฝากไว้
ของฝาก นะคะมี2ถุง 1ฝาก ครูโซ่ครูเสือ1ถุง2ฝากบ้านน้องอุ้ม1ถุง มีกล่องฝาก น้องอ้าย ชีมอน คิมมอน มีเสื้อบอลฝากพ่ออู๊ด มีแว่นตามีกางเกงวอร์มนะคะ
เออถึกใจแห้งแล้วถึกใจของฝาก
ฝากเสื้อสีเขียวให้ควานหัว1ตัวติดชื่อไว้ นี่ได้นี่
นี่ของคนหัวตัวนี้ เพิ่นเขียนไว้นั่นเด้ถุงหนึ่งให้ควร
หัว
อีหยัง
เป็นหัว
ควรหัวก็ควรอูดตินั่นนะ <laughs>
ถุงนี้ฝากครูโซ่ครูสิงห์ครูเสือ ฝากครูโซ่ครูเสือนี่
ใส่ เออ นี่ฝากครูเสือ โอ้จำพ่อเพิ่นว่าเอาน้ำพริกเอาอันหมูหยองให้หยังดอกให้ควรหัวนำมันนะ
บ่หมูฝอย
เออนั่นละ
หมูฝอยตัวนี้
อันนี้ของครูโซ่นะคะขอบพระคุณนะคะ
ตัวนี้แว่นตาข่อยตัวนี้ พอดีเลย หุ่น ยอดอันนี้พร้อมโอ้ โห ไอ้ยังก็
ใส่เบิงใส่เบิง
ยังได้แหวนดิ
อีหยัง
โอ้มันสิเป็นชาติใช่เลยนี่
<laughs>
โอ้แก่งจังปางเลยเจ้าคือแล้วว่า
คืออยู่ติ
เออ
เออเอาแม่นฝนสิตกติ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณแม่เอนะคะสำหรับของฝาก
คุณจะงาม กล้องบางอย่างงามเลยพุ่นน่ะ แน่นอนแต่ว่าแม่ สุดยอดเลยนี่เสือ ยังเสือแก่เกื้อนติที่ไหน
เสียมาให้นั่นละ
บัวแมน
เสือของเฮาอันนี้ถุงนี้เป็นของเฮา
เฮาตัวนี้ ตรงนี้ของเฮา
เออพวกยังว่าแบ่งถุงคนละถุง
นี่ ขนมขยังเพิ่นก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อย
แต่ว่าฝากให้น้องไอายหยัง
นี่อย่างดอกนี่ละวะนี่ละวะนี่ อันนี้
อ๋อตุ๊กตา
ตุ๊กตานี่ล่ะนี่ ตัวนี้ล่ะเป็นแบบไหนตุ๊กตา ได้ของฝาก เยอะเลย
ขอบพระคุณนะคะสำหรับของฝากจากแม่เอนะคะ มีอย่างทางใต้
เอาแว่นตาตัวนึงไปทางไหนล่ะ
เอาแว่นตาตัวนึงเจ้าก็ใส่อยู่นั่นดิ
บ่มัน3 อันพุ่น
เอาหายแล้ว
ตัวนี้ต่างหาก
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะแม่เอ
ตัวนี้ ตัวนี้
อันนี้น่ะส่งว่อมเพิ่นญาติกันกับลูกเพิ่นอย่าใส่ให้น้องไปเห็นได้ญาติอีกเด้ <laughs> เออ
ตัวนี้นะ บ่เหลือแล้วสิมาแล้วสิมาไว้นี่นะ
<laughs> ลูกเห็นก็อยากได้ญาติกัน
สิมาไว้นี่เอง เสียเขียวข่อยตัวนี้เสียเขียวข่อย
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่เอค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับแม่เอครับขอให้แม่เอจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอให้ร่ำให้รวยรวยเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะครับ เบิ่ง ว้าถูกขนาดเลย
ถึกใจแห้ง
จับเลย
ถึกใจ ถึกใจแว่นตา
พอได้กบคืน
ใส่เบิ้งเสียเขียวนั่นใส่เบิ้ง
ใส่สีเขียวเบิ้ง
เออใส่เสียเขียวเบิ้งคนมาเขียวนี่อันนี้ก็เสียแม่เอได้นี่
ใส่ดีอยู่
<laughs> ทั้งหมดทั้งมวลมีแต่ของเขาหมด กางเกงในผู้ใด
นี่ไงเจ้า
<laughs>
พูดอ่ะ
โอ้ยแว่นตากับกูเอ้า
ไปตัวนี้ก็หกตัวนี้ของ หัว ตัวนี้ของเฮา ใส่ทับกันด้วยนะ โอ้ยเสียแม่ก็เรือผ่าดีต่างหาก ประธานวงเรา <laughs> สีเขียว เราแห่งประเทศไทย
อิหยังก็ประธานวงเราเออแม่นอยู่
คือว่าหัวมันไปได้ตัวไหนใจเบิ้ง เอาหัวมัน จะได้คือกันว่าหัวมัน โอ้ยคือกัน หัวคือกันละนี่ ตัวเดียวกันละ
ว่าจั่งใดประธานวงเรา
อีกเลยเด้อหัว ตัวนี้ตัวน้อยก็
ถึกใจแฮงเด้อ
เราไปหามาจากไหนได้สิเด้อ
ที่จริงแล้วฉันคือประธานวงเหล้า แห่งประเทศไทย
ประเทศไทย
โอ้ย
โอ้ย
ถึกใจแล้วแต่นี้
คือแล้ว เอา
เสียประธาน
ประธาน
วงเหล้าแมนอยู่พี่น้อง นายกเนาะนี่เป็นนายก เพราะแม่นประธานได้เป็นนายกเลยล่ะ
นายกไอ้ประธานน่ะล่ะก็ประธานกันไงแล้ว
เอาใส่เบิ่งเจ้า เบิ่งเจ้าใส่เบิ่งมันคือบ่
ประธานบ่ติ พับไปได้ล่ะ
นายก ใส่ไปบ่วงไหนก็ได้
มันคือหัวถึกใจแท้
ใส่ไปบ่ให้ แม่ก็ให้ตึกคนบ่เนาะ นายกเนาะประธานเป็นประธานเลยแต่นี่
เอาทีละได้กินข้าวใหญ่แบบนี้ล่ะประธานเนาะ บ่ต้องอ้อมกินเนาะ
ประธานวงเหล่า ถึกใจคัก
บ่ต้องอ้อมกินหรอกวันนี้ บ้านเฮาบ่ต้องกินง่ายจังซี่ล่ะ ต้องเป็นประธาน เหรอไปดูกัน
คักแฮงเสียประธาน
เฉียว หัวคักหัวแน่เถอะ
ใส่ไปหมองได้ไหม แต่ว่า
คือเหรอ
ทั้งหน้าบ่คือว่าต้องใส่ทั้งหลังให้ออกทั้งหลังคนแนมมาแต่ไกลก็จะได้
ฮะ ตั้งแต่มันคือจังไดน่ะ
ประธานวงเหล่า คือหลาย
คือบ่บัดนี้ เขาเป็นประธานแล้วเขาต้องบอกหยังกับเขาเชื่อถือบ่ได้ เอามาลังสองลัง เอามาสองลังเลย
ประธานวงเหล่า
เดี๋ยว
แม่ก็สรรหามาให้
ประธานผู้รองแห่งประเทศไทย โอ้โชคโชคโชค
โชคว่าคือแล้วพอคือแล้ว ประธานวงเหล่า
โอ้
ฉายานี้ได้มาแบบภูมิใจมากเลยนะคะ ฉายานี้ได้มาแบบภูมิใจแห้ง
โชค อะโชค โอ้ยบ่ดีใจบ่โชคดีใจนำ
ลูกชาย ลูกชายก็ดีใจพอได้เป็นประธานแล้ว พอได้เป็นประธานแล้ว
เอาจับมือจับมือ อีหัวมาขึ้นเลย นั่น
แม่บอกว่าเอาไปใส่ตอนเย็นๆงานช้างบ่ต้องฮอดอันงานช้างดอกใส่ได้ซุมื้อละประธานเนี่ย ข้าเดียวก็แปดประธานใหญ่
โอ้ยใจขาดจะต้องหัวนั่น
โอ้ ไหวบ่ประธาน ทุกมื้อ งั้นต้องเป็นนายกไหมแม่ ต้องเป็นนายกยังสิถึง
พลาดวงหรอกนะ โอ้
ภูมิใจดีใจกับตำแหน่งที่ได้รับ
เขียว เขียวห้องนี้แต่เขียว
ภูมิใจแห้งกับตำแหน่งที่ได้รับ
เอา มีไผได้
แม่ก็เจาะจงมาสองคน แม่ก็เจาะจงมาสองคนได้นะ
มึงไผได้รับสองคนนี่ละ
เนี่ย ไอ้คนหัวกับคนดูดประธาน
โอ้ยก่อนมันสองคน
อันนี้เราก็ได้ฉายาอยู่นายกเราก็ได้อยู่
มันห่อน
ประธานต้องหนักๆหน่อย สมกับตำแหน่งอยู่
เดี๋ยวมาเรียก จีไปหาหมองอยู่
สมกับตำแหน่งได้รับอยู่
ว่าผ่านวงแล้ว
ที่จริงฉันคือประธาน นายกละจักบ่จักขวด นายกมือละจักขวด โอ้ยอันนี้นับขวดบ่ได้นายก
เดี๋ยวสิลอยไปอีกแล้ว ร่วม
ภูมิใจกับตำแหน่งที่ได้นะคะ
หาบ่พอดอก เพิ่นน่ะอุตส่าห์เฮ็ดพิมพ์มาให้อย่างดีน่ะ
ภูมิใจแห้ง กับตำแหน่งที่ได้รับนะคะนี่ของควนหัวหนึ่ง โอ้ยถึกใจหลาย
เดี๋ยวขึ้นก็ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวหิวไปฝาก แม่บุ๋มว่าเดี๋ยวหิวไปฝากงานสั่ง
เออ คืออีกแล้ว
เราก็ได้ตำแหน่งอยู่ตำแหน่งนายกนะ อันนี้ได้หอดประธานนี่โอ้ยควบสองตำแหน่งเลย โอ้ยคักหลาย
ข่อยอุตส่าห์สร้างแปลงมาเลยนี่นะ
โอ้ยสั่งแปลงมานายก
ตั้งไหน ที่จริงแล้วฉันคือประธานวงเล่าแห่งประเทศไทย
ภูมิใจแห้ง ข่อยเห็นแต่แรกก็อยากหัวแล้ว
หัวอะไรพูดดี นี่แหละเขาให้ขนาดสีสันนี่โดน เออแต่ใส่ย่ำไปกินเหล้า งื้อมือ ตัวนี้เอาไว้ก่อนนี่ตัวอะไรวะ เอา
เหลือเด้อผลไม้ยังเหลือ10ตะกร้า ผลไม้ยังเหลือนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่อุดหนุนได้นะคะคนละตะกร้า2ตะกร้านะคะ
ออกกัน
ปิดตลาดเลยค่ะขอตัวไปทำธุระ
ไหน
ขอบคุณค่ะแม่บุ๋ม